เรื่องที่มีคนกลับจากต่างประเทศ100 คนนะ แล้วก็ไม่ยอมโดนกักเนี่ย ผมอยากจะให้ข้อคิดทั้งสองเรื่องทั้งสองด้านหนึ่งนี้นะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือ ภาครัฐเนี่ยมีการเตรียมตัวรองรับ คนที่จะกลับมาจากต่างประเทศแล้วมากักตัว มากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น มีการทำเอกสารถึงเขาตั้งแต่ขึ้นเครื่องตั้งแต่ต่างประเทศ <coughs> ให้เขาได้รับทราบหรือยังนะแล้วในเอกสารที่จะทำให้เขารับทราบเนี่ยก็คือยังไงเขาก็ต้องเซ็นรับทราบว่าเขาจะต้องขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะต้องโดนกักตัว ให้เขายอมรับนะครับ แล้วในเอกสารเนี่ยคงจะต้องชี้แจงเป็นข้อๆว่าเขาจะต้อง <coughs> มาถึงแล้วเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนยังไง1 2 3มีรูปที่พักให้เขาดู มีรูปการเดินทาง <coughs> แจ้งญาติพี่น้องนะครับ ให้เขาได้รับทราบ ให้เขาอุ่นใจหรือให้เขามารับรองตรงนี้ แล้วก็การเดินทางไปอย่างที่พักตรงไหน มีเอกสารให้เขาเห็นชัดเจนเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจนะครับ อันนี้ในทางกลับกันอีกด้านหนึ่ง คนที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลว่าคุณจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเขาได้มีมาตรการว่าจะต้องเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องโดนกักตัวนะ คุณไม่ได้เข้ามาแล้วคุณตามอำเภอใจคุณกลับบ้านไปสบายเฉิบ สิ่งทั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาทำเพื่อคุณนะ การที่คุณกลับบ้านไปเนี่ย คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณติดโรคมาหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดคุณไปแพร่เชื้อกับคนที่คุณรัก ในครอบครัวของคุณเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาติดคุณไม่ว่าจะเป็นแม่คุณ พี่ป้าน้าอาคุณลูกคุณติดขึ้นมาเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง ฝากไว้ด้วยครับ